ครับสวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับกับช่องความสุขพารวยครับ ครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะแอดความสุขกะสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเบิ่งแนวทางหวยลาวพัฒนาชุดสรุป งวดประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือนหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับแต่ว่าก่อนเราจะไปเบิ่งงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก เฮากะมาสรุปผลเฮากะมาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะครับเนาะก่อนที่เราจะไปสรุปผลนะครับ คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง เป็นเพียงสถิติตัวเลข เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำชมเพื่อความบันเทิง ครับในเมื่อเฮาฟังคำเตือนกันแล้วเนาะครับเนาะเฮากะมาสรุปผลงวดประจำวันที่ อ่ายี่สิบสี่ กันก่อนเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมานะครับ ว่าแนวทางที่แอดให้ไปมันเข้าบ่ ครับอันนี้ก็เป็นผลที่มันออกเนาะครับเนาะของงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ แปดศูนย์เจ็ดสามแปดศูนย์นะครับเนาะส่วนเลขล่างกะแปดศูนย์ กับ เจ็ดสาม นะครับบนล่างเป็นตัวเดียวกันเลยเนาะครับเนาะ อ่า ครับแนวทางที่แอดให้ไปงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่เนาะครับเนาะสำหรับอ่าสายวิ่งรูด อ่าชุดเด่นเนาะครับเนาะ แล้วก็อ่าชุดกันกระลุดไปนะครับก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นำนะครับ อ่าแต่ว่าตัวเลขในตารางกำลังวันก็มาสามตัวเลยเนาะครับเนาะ อ่าสามแปดศูนย์นะครับเนาะตัวที่แอดวงกลมให้เลยนะครับครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนำเลขในตารางกำลังวันจับวนใส่กันเนาะครับเนาะกับบ่แน่นะครับมาทั้งสามตัวเลยนะครับ กะจากสถิติเก็บมาแล้วหกงวดติดเนาะครับเนาะก็มาหลุดงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับสายเจาะก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะเฮากลับมาตามต่อกันงวดประจำวันที่ ยี่สิบหกเนาะครับเนาะว่าแอดจะได้ตัวใดมาฝากกันนะครับ ครับนี่เลยเนาะครับเนาะตัวที่แอดคัดออกมาได้นะครับสำหรับตัวเลขในตารางกำลังวัน ครับแปดเก้าสองหนึ่งเจ็ดห้าเนาะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับเด้อสามารถจับวนกันในนี่ได้เลยนะครับอันนี้แอดเอาผลที่มันออกงวดล่าสุดเนาะครับเนาะมาเป็นตัวคิดคำนวณนะครับ ก็ได้มาตามนี้เลยเนาะครับเนาะแปดเก้าสองหนึ่งเจ็ดห้า ก็อย่าลืมนะครับเด้อสำหรับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่กับ มาทั้งสามตัวเลยนะครับเนาะ อ่าสามแปดศูนย์นะครับงวดนี้กะบ่แน่เนาะครับเนาะ กะ อย่าลืมเลยนะครับ ครับก็กลับมาเบิ่งสายอ่าวิ่งรูดกันเนาะครับเนาะวิ่งรูดจะได้สองกับสามนะครับเด้อหลักสองกับหลักสามนะครับเนาะสายวิ่งรูดนะครับส่วนสายเจาะก็จะได้สอง แปด สอง เก้า สาม แปด สาม เก้าแล้วก็ ศูนย์ สอง ศูนย์ สามนะครับ อ่าส่วนชุดกันนะครับเนาะนี่เลยครับสอง สอง สอง สาม สี่ สอง สี่ สาม หก สองแล้วก็ หก สามเนาะครับเนาะ อ่ากะจังไดก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ไว้นำนะครับกับชุดสรุปหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบหก นะครับเฮาก็มาเริ่มเก็บสถิติกันใหม่เนาะครับเนาะว่าจะเข้าบ่นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี อ่าโชคดีพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ